สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันไม่ได้สวัสดีเธอ
หาน้ำ200
ทองทาน แล้วเหรอบ่เนี่ย
เอามาใส่อีกจักสองรถ
อีกสองรถ
เป็นหลุมได้บ่
บ่ มันเป็นหลุมหม่องนี้เนาะ
เออ น้ำขังได้บ่ ติดกกบักม่วงนำแน่เลยบ่อัน
กกบักม่วงสิตายบ่เนี่ย
บ่ฮู้เลย
มันถมเนาะ
บ่ก็บ่แน่ มันก็อาจบ่ แต่ก็บ่แน่นะ แต่ว่ามันถมไปเทื่อหนึ่งแล้วแม่นบ่ โอ้ย มันบ่แน่ได้ตายนะ
ข้อยย้านอยู่
หาปลูกแนวใหม่ทดแทนไป เอาต้นนั้นเขามาอันนี้แบบยกมาปลูกเลย คือสิได้สร้างบ้าน
ต้นใหญ่ๆ น่ะบ่
เอาบักอิหยังน่ะ
ไม้ล้อม เขาเอิ้นไม้ล้อมแม่นบ่ ต้นใหญ่ๆ น่ะ
แล้วกกบกกกหยังก็เอิ้นไอ้
เขาล้อมมาน่ะบ่ เขาล้อมมาน่ะบ่
เออ ที่ว่าเขายกมาเป็นต้นน่ะ มา
นั่นแหละเขาเรียกไม้ล้อม
เออ นั่นล่ะ เอามาแบบนั้น
นั่นเป็นตาตายนะ
เอากกอันนี้บักกกบกใหญ่นี่ก็ได้
นี่มันสิเป็นหลุมเด้นี่ อีกสองรถบ่
สองรถ ฟังใส่ฟังพุ่น
หม่องหั้นนำเนาะ ใส่มันเป็นหลุมน้ำไหลลง
ออกลูกจักเทื่อละแหว่ม่วน
มันบ่มีผัว มันมีแต่ผู้หญิง
ก็คือผสมไว้เนี่ย มันออกลูกทีละสองตัว
บ่ มันอยู่นำกัน
นำบักเว้งก็มันมีอยู่
บ่ อันนี้เป็นผู้หญิงทั้งสองตัว มื้อแลงสิเฮ็ดคอกให้หม่องนี้นี่ล่ะ ก็เลยให้มาอันนี้นะคะ เดี๋ยวมื้อแลงบ่มีบ่อนนอนเลยเนี่ย สิเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดคอกให้ค่ะ นี่เขาเป็นเด็กผู้หญิง กินข้าวเหนียวอันยืงว่าซั่น
เอ้ย กินหลายเด้อตายเด้อ
<laughs> ไปลักกิน เดี๋ยวนี้บ่ให้กินแล้ว ยกหนี
ผสมไว้เนี่ย ถ้าลูกมัน ออกทีหนึ่งก็สองตัว สองตัว
บ่
ไปกลับก่อนครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ มาบ่ทัน จนเขาสิแล้วล่ะ ป้านางจะค่อยย่างงัวๆ มา เจ้านี้เพิ่นราคาเป็นกันเองนะคะ ราคาเป็นกันเอง เพิ่นนี่ล่ะเป็นคนที่อันนี้ถมกองถ่าน เฮ็ดกองถ่านให้ปู่นะคะ เห็นบ่ มื้อนั้นนะคะ บ้านอยู่หมู่บ้านใกล้ๆ เนี่ยค่ะ บ้านลิงไอนะคะ ลุงขุนช้าง ไปบอก ไปเอิ้นมา ขี่มอไซค์ไปเอิ้นมาคราวเดียวนะคะ มาเร็วปานหยัง คล่องค่ะ บ้านเพิ่นอยู่ไกลๆ แล้วก็ราคาก็พอฟังที่สุดนะคะ แล้วก็เว้าง่ายนะคะ เว้าง่ายแล้วก็ได้งานเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ ตามบ้านเฮาบ่ได้เรียกร้องอิหยังหลายนะคะ สมมาพาควร พึ่งพาอาศัยกันนะคะ นี่บริเวณที่จะทำคอกแบ้ แบ้น้อย เป็นหลุมบ่พอจักเทื่อเนาะ ฝนตกมามันต้องน้ำโฮงแท้หม่องนี้ เนี่ยเฮ็ดบริเวณนี้ค่ะ เดี๋ยวสักหน่อยบ่ายๆ เดี๋ยวป้านางจะลงคลิปอัปเดตอาการของน้องบุญรอดให้ฟังนะคะ ก็เป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เป็นข่าวไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เนาะ เป็นข่าวก็บ่รู้นะ เห็นแล้วก็จุก อาการจุก จุกขึ้นมาเลยกับแบบเว้าบ่ออกกะไปพักใหญ่ค่ะ แบบคือคุยกับคุณหมอนะคะ คุยกับคุณหมอ ตอนแรกคุณหมอก็อัปเดต ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ดูนะคะ แล้วทีเนี้ย ป้านางไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะ คุณหมอก็เลยอยากอธิบายแบบยาวๆ คือตอนแรกว่าจะให้น้องกลับวันที่ 4 นะคะ ทีเนี้ยอาการก็คือ เดี๋ยวจะเว้าให้ฟังในคลิปหน้านะคะ แต่เอาเป็นว่าคุยกับคุณหมอประมาณ 5-6 นาทีนะคะ คุณหมอก็อธิบายรายละเอียดต่างๆ ให้ฟัง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ น้องก็สู้ต่อ เพียงแต่ว่าเราเห็นชะตา กรรมของหมาน้อยตัวเล็กๆ ตัวเนี้ย เห็นแล้วเฮาว่าน้องเจออิหยังเยอะโพดนะคะ มันเป็น เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ อธิบายแล้วก็มีภาพให้ดูด้วยนะคะ ให้ FC ดูด้วย ก็ค่อยๆ ฟัง เพราะป้านางฟังคุณหมอเพิ่นอธิบายแบบละเอียดแล้วค่ะ ตอนแรกก็แค่พิมพ์ ตอนหลังก็โทรแล้วค่ะ คุณหมอก็โทร แล้วก็อธิบายให้เราเข้าใจนะคะ ว่าเป็นอย่างนี้ แต่น้องก็โอเคค่ะ ก็ยังกินอาหารได้ปกติ เพียงแต่น้องสิไม่ค่อยเหมือนเดิมค่ะ เนาะ เดี๋ยวบ่ายๆ บ่ายกว่านี้อีกประมาณเกือบชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวลุงคุณช้างเพิ่นก็สิมานะคะ มาซอยปู่เฮ็ดคอกหม่องนี้นะคะ ทำคอกให้ ทองทาน ทองแท้ แล้วก็ทองขาว สามทอง อยู่นำกัน กดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำ คือการให้กำลังใจทีมหลังบ้านค่ะ ยามมื้อเช้าอากาศเย็นเย็น เย็นจนต้องเอาเสื้อแขนยาวมาใส่อะ คลุมนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายก็ประมาณเนี้ย ฮ้อนจนบ่มีหม่องอยู่ <laughs> บอกเอาบังหามกระต่ายเข้าเด้อ แดด หามหลายเทื่อแล้วค่ะ ทองขาว อยู่ในหั้นนะทองขาว มื้อนี้บ่เห็นเชอรี่ค่ะ บ่เห็นตั้งแต่เช้าเลย เชอรี่กับลูก กับน้องของบุญรอดอีกตัวหนึ่งที่แล่นมานำแม่ประจำ มื้อเช้านี่บ่เห็นแม่กับลูกมาค่ะ แนมทางอยู่ ซื้อโครงไก่ไว้ให้เชอรี่ ตอนเที่ยงๆ มา เห็นโครงไก่เชอรี่อยู่ในอันฝาชีคอกข้าว ผู้ใดมากินโครงไก่อันเชอรี่วะ ก็เลยว่า มาใส่บ่าวโทน ไปดึงกินตูดไก่ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำ มื้อแลงอีหล่าเล่นอยู่โคราชค่ะ โหน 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 ฮ้อนบ่ แต่อยู่บ้านแบบนี้ดีค่ะ สูงดี ปลอดภัยจากมด เห็บหมัดสิขึ้นได้บ่เนาะ เฮ็ดสูงส่ำนี้ให้อัน บุญรอดอยู่ดีบ่ สูงไปไหม ไม่ พอน้องหายป่วยค่อยปล่อยลงมาไง ไม่อยากให้เจอเห็บหมัดอะไรเงี้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ